ยืดผมไม่ตรง ผมยังช็อตอีกต่างหาก เนื่องจากน้องลูกค้าบอกว่าคิวที่ร้านปาแน่นเกินรอคิวไม่ไหว
รอ
ซึ่งน้องเป็นลูกค้าที่แนะนำมาจากลูกค้าอีกคนหนึ่งที่เป็นลูกค้าประจำ
น้องไปยืดร้านอื่นมาเมื่อไม่กี่เดือนมานี้ค่ะ
ปลายผมของน้องลูกค้าจะมีความฟุ้งแล้วก็ปลายมีความเวลาโดนน้ำปลายจะมีความนิ่มเหลวและมีความรู้สึกเป็นวุ้น
ช็อต
ซึ่งผมทำสีจะหาร้านที่ยืดยากมากดูขั้นตอนในการยืดกันเลยค่ะปาจะล้างผมลูกค้าด้วยแชมพูดีท็อกหนังศีรษะ
มา
แชมพูเคราติน ซึ่งแชมพูเคราตินจะฟื้นฟูผมที่แห้งเสียนะคะ แล้วยังลดปัญหาผมร่วงด้วย เร่งผมยาวไวและกระตุ้นการเกิดใหม่ พร้อมหมักบำรุงด้วยทรีทเมนต์เคราติน KP ปรับสูตรเพิ่มเคราตินมากขึ้นเพื่อฟื้นฟูผมที่แห้งเสีย ให้กลับมาสุขภาพดีขึ้น นุ่มขึ้นลื่นขึ้นและเกิดการทิ้งตัวมากขึ้น และยังเพิ่มความเงาให้กับเส้นผมลูกค้า หลังจากที่ใช้แบบต่อเนื่องด้วยค่ะ หมักบำรุงทรีทเมนต์เสร็จน้องอาฟาร์มจะฉีดสเปรย์กันความร้อนเสริมเกาะกันความร้อนก่อนทำการเป่าไดร์นะคะ
เพื่อ
หลังจากนั้นปาก็มาเตรียมน้ำยายืดเลย ปาจะใช้ทรีทเมนต์เคราติน KP ตัวเดิมที่หมักในขั้นตอนในการยืด วันนี้เราเตรียมน้ำยายืดออกเป็น 2 ถ้วยจะใช้น้ำยายืดชิเซโดสูตร
ปา
EX นะคะ ช่วงโคนผมที่ยังแข็งแรงอยู่ผมทำสีนะคะ
เป็น
ใช้ทรีทเมนต์1ส่วนต่อน้ำยายืดสูตร EX 1 ส่วนส่วนช่วงรอยต่อที่ผมมีความแยกระดับความแห้งเสียกัน
ค่ะ
ผมทำสีเหมือนกันแต่ก็ต้องแบ่งสูตรน้ำยายืดนะคะความแข็งแรงไม่เท่ากันปาใช้น้ำยายืดชิเซโดสูตร
เพราะ
EX 1 ส่วน ต่อทรีทเมนต์ 1.5 ส่วนค่ะ ในถ้วยช่วงรอยต่อ น้องขอตัดแต่งทรงก่อนทำการยืด ตัดตรงบริเวณที่แห้งเสียและมีความช็อตมากๆออกก่อนค่ะ เราสามารถทำการตัดผมนะคะ ถ้าตัดเอาความหนาความยาวออกนะคะ ให้ตัดก่อนทำการยืดนะ แต่ถ้าเล็มปลายนะคะ ก็คือปลายบางๆอะค่ะ ประมาณ 1-2 เซน3 เซนเนี่ยสามารถทำการเล็มหลังยืดได้จากนั้นเตรียมแบ่งช่อผมกันเลยค่ะ
หลัง
เตรียมลงน้ำยายืดนะคะ ตรงช่วงโคนค่ะใช้ถ้วยสีดำนะคะ ที่ปาบอกสูตรไปตอนที่ทำน้ำยายืดทีแรก ป้ายเว้นโคนประมาณ 1 เซนนะคะ แล้วก็นวดน้ำยาให้ชุ่มเลย ให้ชุ่มให้มีความโอบบนเส้นผมไม่มีความฝืดนะคะ ถ้าน้ำยายืดแห้งน้ำยายืดมีโอกาสที่จะหยุดทำงานได้ค่ะ ช่วงรอยต่อนะคะ ถ้วยสีชมพูค่ะ ทุกคนเห็นขั้นตอนการลงไหม
ปาลืมแจ้งไป
น้องลูกค้าคิวนี้ปามีการลองปลายทรีทเมนต์ประมาณ 1 นิ้วชี้ตรงปลายผมนะคะ เพราะปลายผมน้องเป็นวุ้นแล้ว หลังจากเช็คการยืดหยุ่นได้ที่แล้วนะคะคิวนี้กินเวลาอยู่ที่
น้อง
1 ชั่วโมงตามสูตรยืดของที่ร้านนะคะ ล้างน้ำยายืดเสร็จแล้วเนาะก็มาทำการใส่เซรั่มกันความร้อนค่ะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อเซรั่มเจลนะคะ เพื่อบำรุงผมให้ลูกค้าเกิดผมมีความชุ่มชื้น แล้วก็พร้อมกับการไดร์และการหนีบค่ะ ซึ่งร้านปลาหวานพาสวยจะทำงานร่วมกันกับร้านอาฟาร์มซาลอนน้องสาวปาค่ะ การหนีบยืดของที่ร้านปานะคะ เป็นการหนีบยืดแบบการยกโคน แบบการยกองศาผมแบบนี้นะคะ ผมลูกค้าจะไม่ลีบแบนและไม่เสี่ยงต่อการหักยืดเสร็จออกมาแล้วผมลูกค้าจะดูเป็นธรรมชาติเหมือนไปเข้าร้านสระไดหนีบเลย
โคน
แต่ได้ผมที่ทิ้งตัวเงาและมีความนุ่มลื่นมากกว่าการเข้าร้านสระไดหนีบค่ะเสร็จก็ทำการลงน้ำยาโกกยืดลงได้ตั้งแต่ถึงโคนนะคะ
มี หนีบ
ชิดโคนได้เลย จะหลดปลายผมค่ะ และนำไปล้างน้ำเปล่าหมักบำรุงต่อด้วยตัวทรีทเมนต์เคราติน
และ
KP ตัวเดิม เพื่อเติมเต็มความชุ่มชื้นพร้อมกับการเพิ่มความเงาให้กับเส้นผมลูกค้า สินค้าทุกตัวที่ปาใช้ให้กับลูกค้านะคะ ปามีจำหน่ายนะการเห็นผลลัพธ์ในการใช้ขึ้นอยู่กับปัญหาผมเสียมากเสียน้อยของแต่ละคนด้วยนะคะ
ซึ่ง
หลังจากล้างทรีทเมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่เซรั่มกันความร้อนอีกรอบ
บำรุง
ผมให้ลูกค้าทุกขั้นตอนเลยค่ะ เพื่อการฟื้นฟูผมที่แห้งเสียร่วมด้วย พร้อมกับการยืดนะคะ การยืดหากเราไม่มีขั้นตอนในการบำรุงผมลูกค้าจะดูแห้งๆค่ะ ไม่ทิ้งตัวไม่มีน้ำหนักมากที่ควร แล้วปาก็ใส่เซรั่ม oil เก็บลูกผมปลายผมให้กับลูกค้า ซึ่งเซรั่ม oil KP ตัวลดปัญหาผมร่วงและเร่งผมยาวด้วยนะคะ
เป็น
พร้อมการบำรุงผม นี่คือผมหลังทำการยืดเสร็จค่ะ ผมน้องก็ทิ้งตัวแล้วก็มีความเงาเพิ่มขึ้นเยอะมากก็ยังคงมีความแห้งเสียที่เกิดจากการยืดครั้งก่อนนะคะคิวนี้อยู่ที่ราคา
แต่ น้อง
3,500 บาทน้ำยาชิเซโร่ค่ะสินค้าหรือบริการยืดผมทักข้อความได้เลยนะ
สนใจสิน